สวัสดีครับเช้าวันที่ 8 ธันวาคม 2564 ตื่นทำมันโกโก้ วันนี้จะพามาเก็บโกโก้ครับ สุกแล้วนะครับต้นนี้ฉีดอัลตร้ากรีนนะครับ แล้วก็เก็บ ข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่า ต้นโกโก้ต้นนี้นะครับ เริ่มติดดอกชุดนี้นะฮะติดลูกแต่ติดดอกแล้วติดลูกชุดนี้อยู่ประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ เดือนนี้ก็เดือนธันวาคมสิงหาก็ สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกา นะครับแล้วก็ธันวา5 เดือนพอดีนะครับเห็นไหมฮะ5 ถึง 6 เดือนนะครับนับแต่ติดดอกนะครับที่จะเก็บผลสุกได้ในชุดนั้นนะครับ มีผลสุกกี่ต้นกี่ลูกครับในลูกในต้นนี้ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ8ลูกนะครับที่สามารถเก็บได้นะครับที่ยังไม่เก็บไม่ได้นะครับก็จะมีรุ่นต่อไปก็1 2 3 4 5 6 7นะทั้งหมด15ผลนะครับแล้วก็มีผลเล็กที่ติดสังเกตครับอาการใบนะครับค่อนข้างจะเหลืองเพราะว่ามันต้องเลี้ยงลูกนะเห็นไหมฮะเหลืองเลยนะครับผมฉีดแคลเซียมจากอัลตร้ากรีนไปรอบสุดท้ายเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับประมาณสัก ได้เกือบเดือน นะครับประมาณนั้นนะครับมาเก็บกันครับว่าแล้วเรามาลองดูกันครับว่าเนื้อในของ ผลสดโกโก้ที่ใช้อัลตร้ากรีนประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมเก็บแล้วผมจะผ่าให้ดูนะครับวันนี้จะเข้าประชุมที่บริษัทก็เลยจะเก็บส่งบริษัทด้วยนะครับ ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ปุ๊บนะครับเก็บ บิดไม่ได้นะฮะบิดเดี๋ยวมีตาดอกมันมีปัญหาครับไม่มีมือจับตัดเลยหล่นลงมานะครับมาผ่ากันนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการผ่าง่ายๆโดยธรรมชาตินะครับ นะฮะให้ดูว่าถ้ามันตกลงมาโดนพื้นนะครับหนักขนาดไหนถึงจะแตกนะครับถ้าโดนเหลี่ยมนะฮะนะโดนเหลี่ยมนะถ้าโดนอย่างนี้ไม่แตกแน่นอนนะครับ โดน ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเริ่มแตกนะ เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะชิมกันนะครับ แหมแตกหนาไหมเปลือกหนาไหมดูครับ นะโอ้โหเม็ดครับเม็ดสวยครับเม็ดกำลังสวยครับ เม็ดสวยเลยทีเดียวนะครับ เม็ดดูเม็ดครับ เม็ดสวยเต็มสมบูรณ์นะครับเห็นไหมครับเปรียบเทียบนะครับ ชิมเลยครับ ชิม ไม่มีเม็ดงอกนะฮะไม่มีเม็ดงอกอันนี้ไม่ใช่เม็ดงอกนะครับ นี่ไม่ใช่เม็ดงอกนะครับ เยื่องุ่มเมล็ดสมบูรณ์ครับ เปลือกไม่หนามากนะครับเมล็ดสวยสมบูรณ์นะครับ หวานฉ่ำครับ หวานฉ่ำมากๆครับ อยากให้ทุกท่านได้ชิมด้วยครับ หวานฉ่ำมากๆครับ เม็ดสมบูรณ์หวานฉ่ำครับ อันนี้จะเอาไปให้เข้าไปที่บริษัทให้บริษัทได้รู้ด้วยนะครับว่านี่คือผลสดที่ใช้อัลตร้ากรีนนะครับ โอ้โหนะครับจะเก็บนะครับวันนี้ชุดนี้8ลูกเนาะนะครับ หวานฉ่ำมากๆเดี๋ยวดูข้างใน มันครับมันเหมือนถั่วครับไม่ขมมากครับ อยากให้ชิมด้วยครับ ไม่เห็นหน้าผมเลยนะฮะ นะดูหน้าหน่อยเนี่ย ไม่ได้อาบน้ำเลยครับเช้ามากครับ อีกสักเม็ดอีกสักเม็ดดับ แล้วคนชิมบอกว่ากินสดได้ไหมเนี่ยนะฮะกินแบบนี้ครับ ไม่ได้ก็จะรู้สึกว่าขมนิดนึง ขมๆฝาดๆนะครับ เม็ดที่2เม็ดที่3นะครับจะมัน นะครับหวานมัน โอเคครับเราจะเก็บกันนะครับเนี่ยฮะแล้วก็จะเก็บกับรุ่น เดียวกันได้นู้นนะครับอีกหลายลูกอยู่ครับสุกรอนะครับ นำส่งเข้าบริษัทนะครับเก็บข้อมูลร่วมกันในอัลตร้ากรีนนะครับที่มีแคลเซียมสูงหน้าหนาวนี่ทุกคนฉีดนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เลือกอย่าลืมรดน้ำนะครับเนี่ยผมรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตื่นทำโกโก้ครับสวัสดีครับ